ครับ
นะคะ
แล้วก็กับวลีเด็ดตอนนับสินสอด เดินมาแล้วมองหน้าแอนอรดี แล้วก้มไปพูดกับแอนอรดีว่า
ว่า
อยู่บ้านมีอีกเด้อ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้คุณคิดว่าเป็นข้อความอะไรที่ถ้าดิฉันอ่านปากไปเมื่อกี้
คุณอ่านได้ไหม
ดิฉันอ่านไม่ทัน
คุณผู้ชมในไลฟ์อ่านทันไหมครับ ถ้าอ่านทันบอกหน่อยเพราะจะกล้องจะจับแคบมาก
จริงปะ เอางี้ให้คุณผู้ชมในไลฟ์อะเม้นเข้ามา
ใช่
ว่าคิดว่าแม่แตนอะช็อตประโยคที่สามเนี่ยเมื่อสักครู่นี้แม่แตนพูดกับลูกว่าอย่างไรอ้าวสวัสดีขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ไลฟ์บ้างไหม ไม่ไลฟ์เหรอ
สี่หมื่นเก้าพันคนนะครับ
สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านเอาปรบมือต้อนรับท่านที่รับชมทางบ้านหน่อยนะคะลองดูสิคะว่าแม่แตนพูดว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ขึ้นตามลำดับเลยนะคะของฝ่ายเจ้าบ่าวขึ้นได้เลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะขึ้นฝั่งของฝั่งเจ้าบ่าวขึ้นด้านฝั่งนู้นแล้วก็คงลงฝั่งด้านด้านของพิธีกรนะคะ
ใช่ครับ เชิญครับ
ได้เลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ญาติผู้ใหญ่เจ้าบ่าวนะครับ ที่มาในขบวนขันหมากด้วยเมื่อเช้าหลากหลายท่าน มาได้เลยครับ เริ่มในช่วงนี้เลยนะครับ เรียนเชิญครับ มาพบกับเจ้าหน้าที่สตาฟเราที่ด้านหน้าน้องเขาจะจัดคิวขึ้นนะครับ หลังจากจบที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเราก็จะเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าสาวของเรานะครับ
ค่ะ ฝั่งเจ้าสาวด้วยนะคะคุณวันคะในวันนี้ภาพทุกภาพนะคะสำหรับทุกท่านนะคะก็เราจะมีกล้องหลักนะคะนั่นก็คือกล้องของเจ้าภาพที่เตรียมไว้ให้ภาพของทุกท่านนะคะสามารถรับได้ที่ด้านหน้าแฟนเพจเดี๋ยวเราจะอยู่ใน Official นะคะส่งไปให้ทุกท่านเป็นภาพทุกทุกท่านเลยเรามีทีมงานช่างภาพทั้งหมดที่แขวนป้ายอยู่ all area กับ photographer all area ทั้ง